นะครับเอา จากซอฟต์พาวเวอร์แล้วนะครับไปแลกกันเรื่องครม.ที่เกี่ยวกับปากท้องพี่น้องประชาชนมาเรแต่ว่านะครับอันนี้อนุมัติใจ สมทบเบี้ยเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ6 เดือน บรรเทาผลกระทบจากเศรษฐกิจนะครับผู้สูงอายุครับยินดีด้วยว่าเช้านี้นะครับ
เอาฟังกันทางนี้นะครับนะ
นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยหลังการประชุมครม.ว่าครม.เรแต่ว่าอนุมัติหลักการและกระจายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการเบี้ยยังชีพนะครับในปีงบประมาณ 2565 เฉลี่ยรายละ 100-200 บาทตามช่วงอายุนะครับมีจำนวนทั้งหมด10 ล้านว่าคน10 ล้านว่าคนวงเงินที่จะจ่ายนะครับประมาณ 8,300 ล้าน นะครับนะเป็นระยะเวลา6 เดือนตั้งแต่เมษาครับเมษานี้เรียก
เนี่ยเมษาเนี่ย
ตกเบิกกันเลยตกเบิกเมษานะเมษากันยานะครับจนถึงกันยา ตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอนะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 พันนี้ สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุในครั้งนี้นะครับจะเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นรายเดือนตามช่วงอายุนะครับ
เป็นขั้นบันไดแล้วใช่ไหม
เป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมแต่เพิ่มให้กับปีบ่เนย
อืม เพิ่ม
ก็คือ60ถึง69รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่มมา100 บาทต่อเดือน รวมเป็น700 บาทนะ นะเดิมได้600ใช่ไหม60กับ600 70ถึง79เดิมเนี่ย ก็70ถึง79เนี่ยก็จะได้เพิ่มมาเป็น150นะครับก็จะรวมแล้วเป็น850ใช่ไหม เดิมได้ประมาณ700ใช่ไหมอันนี้ก็ทำเป็น850 80ถึง89นะครับได้เพิ่มมา200นะรวมเป็น1,100กับพี่บ่เนย
โอ
ไม่เท่านะ
้ คือถ้าอายุยิ่งมากเนี่ยก็จะได้เงินช่วย
เพิ
สนับสนุนเย่อะ
ม 90ขึ้นไปนะครับ90ขึ้นไปเนี่ยก็เพิ่มอีก250ก็เป็น 1,250 นะครับนะ 1,250 นะ นางสาวรัชดาเกกบทิพย์จุ่มหมอไม้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพเมืองพัทยานะครับดำเนินการข้อรับการจัดสรรงบประมาณงบกลางรายการเงินสำรองนะครับเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุต่อไปด้วยส่วนกรณีผู้สูงอายุที่ถูกรับสิทธิ์นะครับเนื่องจะได้รับสวัสดิการอื่นๆซ้ำซ้อนจากรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ปรับเพิ่มด้วยโดยจะได้รับเมื่อมีการออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับใหม่ตามคำวินิจฉัยคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับนะ
อืม
ยินดีกับผู้สูงอายุที่จะได้เพิ่มกันด้วยนะครับนะ เอาเลขไงหายว่าถ้า60ถึง69นี่ได้เพิ่มมา100
ร้อยเดียว
100เดียวถ้า60ถึง69นะ70ถึง79นี่150 80 89ไม่เท่านะครับได้เพิ่มมา 200แต่ถ้าใหญ่ทวด90ขึ้นไปเนี่ยได้เพิ่มมา250ต่อเดือนจนถึงกันยาดู
อืม อืม อืมอ่ะอย่างดี